เฮ้ย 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 เอาเลยฮะ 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 วู้ วู้ ฮู้ เฮ้ย
โอ๊ยเอาไงอะ
เอาไงอะ
แล้วไงอะ
แล้วไม่อะ
ยังไงอะยังไงอะยังไงยังไงยังไง
ยังไงอะยังไงยังไงยังไง
เอ้ย เพ ได้แล้วเพ มาแล้วเตอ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  โอ้ยสุดยอดไปเลย ที่สุด super save ไปแล้วเปมเปมเปมคอปเตอร์อีกแล้วคอปเตอร์คอปเตอร์โอ้โหย พี่เตใช้ความแข็งแรงกระแทกกระแทกอีกโอ้โหยไปเลยครับ Unstoppable โอ้โหย ใช้ทูนะคะ เจอกันเร็วไปหน่อย สูสีมาก ไปพี่ตั้นแข็งแรงกว่านะคะไปที่พี่เกมพี่เกมสุดแล้วไปให้สุดไปให้สุด อุ้ยโปเช่ เว้ย ยาว ยาว พี่ตั้นใส่เข้าไป ชนตูดเต็มๆโอ้ยมาแล้วมาแล้วระวังระวังฟาวนะลูกระวังฟาวนะ เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นๆลูก ความพบก็คือความจะฟาวนะครับผม ไปโดนเท้า ไปหาตั้นตั้นซัดเข้าไปอุ้ยตอนเข้าเท้าอีกแล้ว อุ้ย ซัด เจอพี่ตั้นพี่ตั้นไปพบไปโอ้ยพี่เยี่ยม พบใจเย็นลูก ดีพบดีลูกดีดีแข็งแรงมากไปเลยลูกไปไปต่อไป ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่า พี่เต อุ้ยสวย มาก อุ้ยคนเยอะมากคนเยอะมากเอาเถอะเอาเลยเอาเลย สวยเลยพี่ค่ะโอ้โหสุดยอด อ๋อ เคน เวีย ไปหาพี่เตพี่เตมาที่เคนโดเคนโดใส่ มามัน พี่โอ้โห พี่ มาแล้วครับกัปตันครับพี่เคนโดบอลลงไปที่พี่ก๊อตอย่างไวพี่ก๊อตชิ่งไปหาพี่เกมโอ้โหสวยเลยลูกนี้พี่เตครับพี่เตพี่เตพี่เต โอ้ยมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงไม่รู้พี่เตเริ่มท้อแล้วพี่เตเริ่มท้อแล้วนะจุดนี้วันนี้อาจจะไม่ใช่วันของพี่เต นะคะ หมดโอ้โหพี่เตคือแบบว่าประมาณ 30,000 ลูกได้ตอนนี้ครับผมอย่างที่บอกไปพี่เตอาจจะก้าวขาผิดออกจากบ้านก็เป็นได้ ถึงกับไหว้โค้ชเลยทีเดียวโอ้ยพี่เตยังไงก็พี่เต เพราะว่าวันนี้นี่ก็คือไล่ชิงแล้วคุณพี่ ความใฝ่ฝันของพวกเราโอ้โหย สนามนี้นี่คือที่สามร่วมหรือไม่ก็รองแชมป์ตลอดนะคะผม พี่เตพี่เตโอ้ไวไวไว สวยสวยพี่พบไปไม่ทันแล้วครับผม พี่พบกะสวดเลยนะครับเมื่อกี้ จับเพอเวียกลัว <laughs> เวีย เวียนี่เขาเป็นฝ่าย entertain เหรอคะคือจะต้องให้ผู้ปกครองและเพื่อนๆ จิตใจหวั่นไหว พี่พบมงโอ้โห นี่ก็คือเชียร์มวยโอ้โหนั่นคือคับข้างมากนั่นคืออะไรครับกองทัพอะไรก่อน ฝ่ายถึงก็ให้เข้าสนามได้กี่คนคะทางนั้นคือเงียบเหงา พวกเราก็ดีตรงนี้นะครับเหนียวแน่นไปละปล่อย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 โอเค เน่ สวยๆบอกเพื่อนว่าช้าๆก่อน พี่พบ นะได้ละได้ละ พัวโอ้โห หก แฮนไม่เป็นไรครับเฮ้ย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 เอาเลยฮะเอาเลยฮะเอาเลยฮะวู้ วู้ วู้ ฮู้ สุดยอดไปเลยโอ้โหโอ้โหประชาชนครับข้างโอ้โหบอกเลย ความหนาแน่นนี้นะครับผม มันคือความ ดีต่อใจ อบอุ่นยิ่งกว่าสิ่งใดก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองครับ พี่เตยาวไปที่ตั้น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 โดนตัดไปไม่เป็นไรโอ้โห กะใส่เองเลยนะครับไม่ มีการเตะยาวขึ้นอุ้ยเกือบได้เฮอีกแล้วเกือบได้เฮพี่พบตามไปเราได้ครับ
ไหลมาแล้วประตูยิงทิ้งเลย แต่ประตูก็ยังคงต่อเนื่องนะ
เอ้ย เอ้ย
ขอโทษนะขอโทษ โอเคนั่งให้มันยุบ อยู่ที่เดิม ไม่มีหน้าที่
ฮ่าเด็กๆนี้เขาเป็นอะไรกันครับทำไมเขาใจร้อนกันจังเลย
อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นอยู่ที่เดิม จับนั่งที่เดิม
เด็กๆเขายังไงกันเนี่ย <laughs> ใจเย็นๆลูกครับใจเย็นๆ
การแล้วเคลียร์ได้ เดี๋ยวมาที่เดิม เหตุการณ์เมื่อผู้รักษา
ไม่เป็นไรครับนำ2-0ไปแล้ว
ออกหมัดออกไม้ออกมือเรียบร้อยทันที
นั่นไง เราก็เล่นกันแบบนี้เหมือนกันนะครับก็ใจเย็นๆกันนิดนึงครับผม
ไม่ได้ เรามาถึงรอบนี้แล้ว
คือบางทีเราก็พลาดพลั้งกันได้เนาะ
ชนะเลิศ
แต่อันนี้คือการันตีพี่ภพนี่คือแบบ
แต่ถ้ามีการ ออกหมัดออกไม้ออกมือไปนี่
ถ้าหากว่าจะไม่ทันก็คือมันไม่ทันนะครับถึงได้โดนนะครับผมต้องขออภัย
จบไปแล้ว
ยาวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่เต็มโคตรแข็งแรง ปั๊บ
แพ้เราก็ไปซ้อมกันใหม่ สู้กันใหม่ยังมีโอกาสที่อีกเยอะ วันนี้ไม่ได้ก็กลับไปซ้อม
นี่นะ ไปละพี่เตพี่เตใส่เต็มเต็มวู้ วู้ เยี่ยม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 โอ้โหสุดยอดไปเลยสวยมากสวยมากสวยมาก เยี่ยมครับเยี่ยมครับเยี่ยมครับไปแล้วครับไปแล้วครับ พี่เตเท่จังเลยนะพี่เตทำไมเป็นนักกีฬาที่เท่ขนาดนี้ พี่เตตะโกนบอกเพื่อนๆน้องๆว่าระวังเพื่อนด้วยนะครับระวังกันนะครับเห็นไหมเขาน่ารักกันนะลูกไม่โกรธกันนะคะ นี่นะคะ ไปละพี่ เอาขึ้นไปพี่การเอาขึ้นไปก่อน โอ้โหยโอ้โหยโอ้โหย ไม่เป็นไรลูกโอ้โหอะไรรุ่นนี้คือแบบใช้กันแบบ เปลืองมากนะครับเด็กๆ หมดเวลาฮะครึ่งแรกครึ่งแรก 3-0 3-0 โอ้โหผู้ปกครองเฮฮามากนะครับแบบนี้เราเล่นครึ่งละ10 นาทีอ่ะรอลูกรอเฮแบบเฮจริงๆนะ โปพนดเอาไปเก็บนะฮะโอโปพนด เรียกแขกตลอดนะครับโปพนดนะครับ เรียกแขกให้เพื่อนตลอดฮะเพื่อนก็ไม่ปล่อยเพื่อนพลาดเลยนะครับ วิ่งกรูกันเข้ามาใจเย็นกันนะคะเด็กๆอ้าวพี่การครับจะเปิด ป๊าบเข้าไปพี่การ The Super Amazing Shooting Man โอ้โห โดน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 ขอโทษเพื่อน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 ไม่เป็นไรครับขอโทษครับมงพี่เต ทำไมฉันรักเขา ฉันรักเขาอีกแล้วนี่คือนักกีฬาที่ เป็นนักกีฬาของจริงนะครับผมเด็กๆดูเป็นตัวอย่างเอาไว้ อยากเขาไปได้ไกลกว่านี้จังเลย ไปครับพี่เตไล่พี่เตไล่ ซัดเข้าไป นี่โอ้โห มันดีงามอ่ะ ไปแล้วฮะแน่แน่เพื่อนจะเอาบอลลงนะครับไม่ได้มาแล้วความน่ากลัวความน่ากลัวความน่ากลัว ถาโถมเข้าไป ใจเย็นๆลูกครับใจเย็นๆกันหน่อยนะคะใจเย็นกันนิดนึง ฟรีคิก ป๊าบเข้าไปโดนกำแพงหนาแน่นของเราเข้าไป พี่การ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 ส่งไปไม่ได้ ไปที่พีพีไปที่เคนเคนต้องยิงแล้วล่ะ อุ๊ย อ๋อ พี่เตโดนไปหลายอยู่นะคะวันนี้ เอาละพี่เตกลับไปกลับไปพี่เตกลับไปอีกกลับไปอีกปั๊บ เชียร์ลูกเชียร์เชียร์เชียร์เอาเชียร์เชียร์
เกม ลุก
พี่เกมความสูงของเขาก็จะทำให้เขาหม่งสวยๆนะคะสู้ๆลูก
ตีช้าง ตีช้างครับคุณประสานไม่ เลี้ยว
ทุกคนก็ดูจากยังมีแรงอยู่นะครับยังไม่หมดแรงด้วยแรงใจแล้วดูประชาชนคนเชียร์สักก่อน
ที่สนใจด้วย ลุงก็สนใจได้ เตะแล้วเจอ ขัดเลยวางเป็นประตูวางเป็นประตู
โอ้โหย พี่เตะมงออกไป อุ้ยเกี่ยวมาแล้วเกี่ยวมาโอ้ยสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้
ไปครับ จับ
ว
พอแล้วออกไม่ไหว
สวยงามสุด
โอเคบอกออกไม่ไหวแล้ว
ๆโอ้โหมันเป็นการจ่ายบอลที่โคตรเดอะเทพแอนเดอะเทพทอนะคะผม
ก็มีเสียงเลย
เท่ที่สุดไปเลยกัปตัน เจะเชียร์ลูกเขาดังๆฉันเกรงใจกล้อง ไม่ได้ครับเพื่อนไม่ทัน
นี่อาจจะยังสู้ไม่ได้ไม่เป็นไรกลับไปก็ซ้อมใหม่ของเราอายุเดิม
อุ้ยไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจคือใครชนเขาก็ล้มทั้งนั้นนะคะพี่ซันนะคะคือเขาจะไม่ล้มหรอกคนที่ชนเขาอะจะล้มใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ โอเควันนี้นี่เวียก็ Man of the Match นะคะทุ่มสุดตัวเหมือนกัน
เราก็มีรวยแล้วครับ
เท่ละพี่เวียเริ่มเท่ละ พี่เวียยาว เกือบเสยหัวขึ้นไป เนี่ยเห็นไหม จริงๆเราต้องไม่อยากจะอวยทีมดีมทีมนะคะก็คือเด็กๆส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ไปยึกใส่ใครก่อนนะคะ เพราะว่าถ้ายึกปุ๊บโค้ชเอาออกเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยหากเกิดผิดพลาดไปเด็กๆไม่ตั้งใจจริงๆโอ้โห ตามรูปเกมนะครับตามรูปเกมปกติแล้วเด็กๆก็จะจ้องไปที่บอลนะครับ ถ้าพลาดไปโดนขาเพื่อนทีมไหนก็ต้องขออภัยด้วยอยากเป็นเพื่อนกับทุกทีมนะคะ เอาละครับเอาละครับต่อไปครับเพื่อนยาวขึ้นไป ไปเจอเจพลังใบนะฮะเจพลังใบและซันต้า รถถังประจำทีม ผ่านยากอยู่ครับ มาที่นายหลบให้พี่ โอ้โหน่ากลัวกว่าซันครับผม น้องน่ากลัวกว่าซันนะครับผม ยาแชมป์จนได้เย้ เย้ เย้ในที่สุดสนามนี้เราก็เป็นแชมป์สักทีนะคะ
ด้วย
เล่นมาประมาณ 380,000 ครั้ง
จุดโทษเตรียมเลยครับ
ในที่สุดเราก็ได้เป็นแชมป์แล้วไอหัวแดง ไอหัวแดงไอแฮมเบอร์6อ้โหโอ้โห
ดีด้วย
จริงๆเราก็อยากเป็นหนึ่งแบบคลีนๆนะคะขอบคุณคุณอากรรมการด้วยครับผม
ใช้งานหน่อยใช้งาน
จริงๆวันนี้ก็ต้องขอบคุณทีมศรีนรงค์ด้วยนะคะ ทีมศรีนรงค์ก็ทีมพี่ทีมน้องนะคะทุกคนใจดีต่อกันเด็กๆก็น่ารักต่อกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้จริงๆก็เสียดายครับ ที่พี่ๆรุ่น16ปีเขาเปิดทางให้เราด้วยแหละเนาะเขาไปแข่งว่าได้เข้ารอบ8ทีมแล้วด้วยนะคะผมศรีนรงค์นะคะ เราก็ตามเชียร์กันต่อไปครับผมทั้ง2ทีมฮะ ดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วย yeah check it out.
คนหล่อประจำทีม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> อันนี้แม่นะครับ สู้สู้สู้อันนี้พี่ชายนะครับ <laughs> ไอชีอาย อันนี้คือ อันนี้อะไร